พิเศษจาก เพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านนี่มาแล้ว
ว้าวลง
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ วันนี้เพื่อนบ้านซื้อขนมมาฝากนะคะซื้อขนมมาฝากเรามีขนมนี่ต่อคิวยาวแฮงพี่น้องเออนี่
อืม
Little C อะไรว่าไปวันนี้มีรสได้แค่หนึ่งคนละหนึ่งชิ้น <laughs> คนละหนึ่งชิ้นนะจ๊ะนี่เราอยู่กับใครบ้างเอ่ยนี่ คุณดาว Hi คุณหัตถยา Hi Little C เดี๋ยวเราจะมากินกันว่ามันสิแสบซ้ำใดพี่น้องมันสิแสบซ้ำใดสมความลำคำลือแต่เขาไปต่อแถวตีห้าตีสี่ซ้ำใดแถวยาวเหยียดมากแต่ว่าวันนี้มาถึงมือเราแล้วเนี่ยมาถึงมือเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Little C นะจ๊ะ Little C นะจ๊ะจะมาลองซิมเบิงว่าแสบนัวซ้ำใด
ต้องตั้งกล้องไหม
เออ
ใส่ชูรสมันจะนัว
มา Little C
LittleC อะไรจะแซ่บหนัวมาออก YouTube Channel กัน
อุ้ย
เบาเบามันดำไหมนี่เดี๋ยวนะ
ยาวของเขาแล้วมันจะเสียหายของคุณ
อืมทำไมมันดำอย่างนั้นอ่ะ
ปรับแสงหน่อยค่ะท่านผู้ชม
แม่มันดำ
อุ้ยมันไม่มีไฟไง
เออ
ปกติเขาใช้ไฟ light ไงวันนี้เราไม่มีไฟ
มาไม่ได้ส่งแซงเขาใส่ให้
อืม
แม่มันดำมากเลยแม่
มาจ้า เอ้ยยังไม่ถ่ายรูปเลย
ถ่ายภาพนิ่งก่อนถ่ายภาพนิ่ง
เออ
ถ่ายรูปก่อน
ก่อน
อ่ะ ดวงดาวดวงดาว
ได้ให้ นี่อยากได้กล้องพี่หมิวมาลองได้
กล้องไหนอ่ะเออเออเออ
ก่อนเราจะกินเราต้องถ่ายรูปก่อนเด้พี่น้อง
สวยนี่ได้ฟรีตั้งเครื่องหนึ่ง
เราต้องถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมของเรา
เดี๋ยวแต่งให้ด้วยแล้วกัน
ยุคนี้เราต้องถ่ายรูปก่อนที่เราจะชิม
เลย
เอาถ่ายฝั่งนี้เหรอ
ใช่
เออ
เอาคือต้องถ่ายฝั่งนี้เขามีแสงเข้ามา
ทำไม ทางไหนแม่
เขาจะถ่ายรูปก่อนเด้อเก็บเป็นที่ระลึกเด้อ
ปวด เอาข่อยขึ้นมาในขอบกล่อง
ได้อุ้ยสีงามป้าพี่ปิ๋มงามมาแต่เมื่อนี้ขี้ไก่กับงามป้า
ป๊าด
ฟ้าสวยนะ
สะอ่อนเด้
ไม่ได้พูดดูดีดูดี สามสี่
เอาตักไปไหนอะ
ตาก
สามสี่ ตักที่ใส่ละตัก สามสี่ ตักถ่ายบุคคล ตักมาเร็วเร็วเร็ว
มาถ่ายรูปน้ำกัน
ว่าเป็นถุง
ทำไมไปเอาถุงมานอกมาสั่ง
อุ้ย เอาหลุดค่ะเวอร์ตักมาเร็ว
เออ
สามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกดิกวะเนี่ย
โอ้ดู
อยากได้ดุกดิกอ่ะ
ลูกดีบ่เป็นสามสี่ไอโฟจับหนักว้าวดูงามเลย
อิหลีน่ะ
ใส่เบิ่งกันดูค่ะสวย
ๆนี่ถ่ายรูปตรงนี้แน่ถ่ายตรงนี้แน่
อุ้ยคือมัน
ถ่ายตรงนี้แน่แบบเรียวๆเลยหนึ
หน้านี่บอก
่งสองสาม
กดระบบนะ
น้องดาวต้องแอบถ่ายตอนที่พวกพี่กำลังแบบว่า
มีการบอกให้อยากไทย
อันนี้ใครดูเราบ้าง
อะไรเนี่ย
เออมีคนดูมีคนดูด้วย
อะไรนี่
แม้ใครดูเรา
เออใครดูเรา
มันดูได้
อะไรนี่ถ่ายแบบเร็ว
YouTube Channel
เนาะ พอแล้วแม่พูด
อ้ายอุ้ยหายไปแล้ว
เขาตกใจได้ไปจากเขา
พอมีบอกว่ามีคนดูเราหายไปเลย อ่ะมา
ๆอหย่างอ่ะ
Little C
เอาพี่ดาวไปถ่ายดุกดิกแน่
กิน กินได้ปะ
เขาบอกว่าไม่เป็นจังใดก่อรสชาติมันเป็นจังใดคู่ปีม
รสชาตินะคะก็คือว่าให้เราโอ๊ยกะสิเลี้ยวพอดนะ รสชาติคือ ไคลแม็กซ์ของ Little C คือรสชาติจะอยู่ที่ครีมนมสดค่ะตอนที่เราบีออกมาลิ้นเราไปโดนครีมนมสดนะโอ๊ยละลายในปาก
อืม
นี
จร่ิง
แล้วกินคู่กับโอเลี้ยง
เออกิน <laughs> Black coffee น้ำผึ้ง no โอเลี้ยงนะคะ black coffee น้ำผึ้งกินคู่กัน
อืม
จริงๆเขาบอกว่าขนมอันเนี้ยจะอร่อยไม่ได้อร่อยอย่างเดียวมีเงินซื้อไม่ได้นะต้องมีความพยายามด้วย
เลิศ
ต้องอุ้ยไม่นึกว่าต้องอุ้ยไม่
เอ้ยบาย
เมื่อยเลย
อะดุกดิกดุกดิกก่อน
อ่ะดุกดิกดุกดิก
อะถ่ายดุกดิกดุกดิก
เอาเดี๋ยวจะให้ครูลองอุ้ยนี่ไงมันปรับแสงได้อยู่
อะดุกดิกก่อนเออคือว่าปรับแสงเนาะ
อ่ะมา
ไม่ดุกดิกของตาก่อน
ดุกดิกเราจะถ่ายดุกดิกก่อนนะคะ
ตักมาดูดีก็เห็นเป็นคนไทยไง
ไหนดูดิ
บออันนี้อย่าชาแนลเรา
โอ้ชาแนลโอ้ไงดิตัวข่อยคัก
หน้าซีดไปบอ
ไม่มันมีมันปรับโหมดได้ไงเอาโหมดไหนอะโหมดนี้เหรอ
เนาะเหมือนไข่ต้ม
เอาโหมดที่แบบ bling bling หน่อยได้ไหมแบบหน้าอมชมพู
อันนี้มัน
ดุกดิกเลยนะนี่
ดูดิ เดี๋ยว
อะดุกดิกดุกดิก
เอ้ยตักกดตัวไหนนะตัวกล้องตัวไทย
อันนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
เออได้ได้ได้อย่างนี้ได้
อ่ะดุกดิกสามสี่ เรียบร้อยค่ะ
เอาอีกหลายๆ
น่ารักไหม
น่ารักมากเลย
เอาอีกแล้ว
โอ้ยเดาว่าน่ารักมากเลย
ค่ะค่ะ
เออ
มันคือเจ้ามันคือบ่ขึ้นแหนะอีก
มาค่ะ
ก็กดกากบาทออกไปดุกดิกใหม่แต่มันสิเป็นอันดุกใหม่
อ๋อกากบาทดุกดิกไหมโอเคสามสี่ดุกดิก
หนึ่งสองสาม
ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม
กินเถอะแบบอยากกินมาก
กินพอ
เอา
มัน
อุ้ย
มา
ร้อน
อยากรู้แบบ
กินเถอะ
อยากเห็นวินาทีที่แบบ
อันนี้เป็นหม้อเก่าใช่ไหมคะ
เริ่มเอาเข้าปาก ขอดูวินาทีที่เข้าปากนิดนึง
โอ้ยไม่แกล้งกันใช่ไหม
ไม่แกงไม่แกง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จริงๆเขาต้อง โอ้ย นี่ค่ะท่านผู้ชม
อือหือ
นี่
มาด
เออ
ว้ายแป้งนุ่มแป้งแบบละมุนมาก
ู
แล้วทำไมไม่มีไส้
หน้ามันดูแบบเลื่อมๆเดี๋ยวนะเนี่ยค่ะมันจะเป็นครีมนมสดแบบนี้แล้วเราก็ต้อง
อ๋อ
อืม
โอ้ฝากกินกันเด้อจะไม่ได้กิน
ยายพึ่ง
ไม่จะกินเลยได้นี่
อืมนม ครีมนมแบบ
อืมหุ่นหุ่นโอ้ยโอ้ยฟินค่ะ
อืม
โอ้ยกินเลยเด้อ
โอ้ยขอดู feeling ของเจ๊หัตถยาหน่อย
ใส่มัน
โอ้ยกินแบบบ้านๆค่ะ
นี่
บ้านใดล่ะเธอ
อัน นั้นเขา
นุ่ม
ดู
เป็นอัน
ว้ายนุ่มมากนุ่ม
เลิศค่ะอุ้ยนุ่มมากละลายในปากค่ะอืมอื
ได้บอได้หนาคนน้ำบอหรือว่าได้แต่ขนมปัง
ม เลิศ
เป็นไงบ้างมันนุ่มไหม
อร่อยมากค่ะ มัน
หอมไหม
หอมค่ะ
เขาบอกว่ามันแบบว่ามันจะติดเข้าไปในลิ้นเลยอ่ะ
ใช่ละมุนมากแม่ละมุนีมาก
ไม่ไปกินไม่กินแบบไหนครู
มัน
กินเหมือนนมที่ออกมาจากวัว
นมสด
โอ้ย
เอ้ยเอาท่าบีให้นะพี่ต๊อกเอาท่าบีให้นะ
บี
บอท่า
กลิ่นเหมือนแบบ
บีออกจากกันนะแม่หนูสิ
อ๋อ
นม
ถ่ายรูปเอา
เอาพี่ตองได้
โอ้ยบีแล้ว
แป๊บนึง
รสอะไร
พี่ไก่เอาบีไหม
นมวัวจากฟาร์มโชคชัย
พี่ไก่ได้รสอย่าง
พี่บีแล้วเอาของพี่ต้องมาบี
รสครีมนี่แหละไม่มีใครเอาช็อกโกแลตเลย
รสครีมคือเลิศช็อกโกแลตบอก
เรา ช็อกโกแลตขายบอออก มาให้จานเลยค่ะจานนะ
อย่ามาตอกอันเก็บไปกินพอมีตอกหรือกินจักชิ้นแล้วนี่
ตายแล้ว
ก็เก็บไว้กินพร้อมพี่ตองนั่นนี่คิดดูว่ารอเพื่อนบ้านขนาดไหน อ่ะแล้วไปกินแมว
ตั้งชิมหรือยัง
ชิมแล้วอันรสนมคือเลิศ
เอาชิมแล้วเหรอ
ชิมแล้วอันนี้คือจำกัดคนได้นี่ให้เอามา
บีแม่
อืม
ถือซื่อ
เดี๋ยวเราจะลองชิมดู
อ่าของสามีด้วยน่ะ
บุ้ย
ของสามีครูปิ๋มเหรอ
อืม ภาคหลาย
อยู่
ภาคหัว
ใต้อยู่ใต้
ดามา
เป็นยังไงปีไก่
พี่บี
ใช่
หนูจะถ่ายรูป
ลูกดิง มันสิลูกดิงให้
สมกับคนไปจอยที่แบบ
ถ่ายตอนบี
ป้าโอ้โอ้ใส่เฮีย
มาแล้วนะจ๊ะ Little C
อืม
นี่เห็นบะเห็นบะ เห็นบะนี่
อืมน้ำลายยืด
ทายอยู่หน้าไฟเลย
อืม อืม
ดูนะจะบี
เตยเอ้ย
ห้ามเสียงดังนะคะ
โอ
ใส่เน้นเน้น
้ยโอ้ยอืม
แบบละลายอ่ะเห็นบะเห็นบะแบบละลายเลยนี่
อืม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 
ดูนะ
อืม
ดู F
ทั้งคำเลยเหรอ <laughs>
อารมณ์แบบ slow motion เลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่มันหอมจริงหอมจริงหอมอีหลีเด้อพี่น้องหอมอีหลี
หอม หอมนม
ให้โทรศัพท์มีกลิ่นด้วยเนาะ
อืม ชิ้นเดียวไม่พอนะ
มันก็ มันกระสุนเขาไปต่อคิวล่ะแต่ว่าความหมายคือ
อืม
มันก็ไม่ควรจะเป็นต่อคิวตีสี่ตีห้าเพื่อซื้อนี้ไหมอ่ะแต่ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยนะเธอ
อืม อืมอืม
แซ่บ อืม
กินเนื้อบัวเลี้ยงแห้งแซ่บ
แต่ว่า
อืม
พอยของมันไม่ได้อยู่ที่แป้ง
อืม
มันอยู่ที่ครีมแต่ว่าครีมมันเป็นครีมแบบคล้ายๆกับวิปครีมเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นแบบว่านุ่มๆฟูๆแหม
อืม
ถุงยายถิ่มแล้วจ้ะ
หอม
ถุงยายถิ่มแล้วจ้ะ
เออ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ตัง
เง้ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนื้อละมุนหลาย
ลิตเติ้ลซีครับเง้ง
ผู้เบามาผู้เบามา ผู้เบามากินคำหน่อยๆผู้เบามากินคำหน่อยๆ
อื ม
ตีสี่ตีห้า
มันละลายมันละลายอีหลีเด้
เอาให้เง้งชิม
ก็นี่
ละลายแบบ
หน่อย
ไงโอ้ยอยากให้เงงได้ชิมจัง
เอาแม่ตองแบ่งน้องด้วย
โอ้ย โอ้ย
เงมาชิมเงล้างมือหรือยังเนี้ย
เง้งมาจากจุดเสียงเปล่า โอ้ย
อุ้ยสลัดด้วย <laughs> นะสลัด อุ้ยพี่น้องแซ่บหลาย
ใส่เหลือจากชิ้นให้ผัวนี่โอ้ย
อุ้ยผัวกินไรมันเหรอวะ
อืม ซื้อมาฝากผัวพร้อม
เอาช็อกโกแลตมาชิมหน่อยครู
ดูซื้อไปฝากผัว
เอาช็อกโกแลตมาชิมหน่อย
เอ้า ตามมันเหลือสามชิ้นเหรอนี่ใช่ไหม
กินหมดแล้วไหม
เอ้า
อืม
หนูกินกี่ชิ้น
อยากจะไปรู้บอกก็ได้คนละชิ้นครูก็มาฟันคนละชิ้น
เอ้า
ละลายอีหลี
เดี๋ยวไปหาก่อน
ปาด
สีดูนี่ต้องใส่ตู้เย็นไว้
ใช่มันจะบูดดิ
อร่อยจริงๆ ครีมมันอร่อย
กินยันถุงค่ะแม่ ถุงห้ามทิ้งนะแม่นะ
มันหนุ่มเนาะ
ถุงห้ามทิ้งนะแม่นะ
ครีมมันแซ่บ
โอ้ย
มันนุ่ม อืม
ถุงห้ามทิ้งค่ะแม่จ๋า
เอาไปล้างเก็บ
แซ่บ
เอาไปล้างเก็บนะแม่นะ
Little C ถือว่าอร่อยมากพี่น้อง Little C ถามว่าให้กี่คะแนน ให้คะแนนก็ เต็ม10ก็ ให้
9.75
9.75ได้ 9.75 อยู่เด้มันก็คือแบบเกือบเต็มเลยอ่ะ ปัญหามันก็คือว่าเป็นคือมีจุด75ว่าอีจุด25คือไม่ได้ต่อคิวซื้อแหมมันควรจะแบบว่ามันควรจะเป็น feel ที่แบบว่า เราสามารถไปซื้อได้เลยแบบบ่ต้องมีมาต่อคิวแล้วก็มีแบบเปิดบูธตลอดอิหยังซี้แหมแต่มันก็เข้าใจแหละเนาะว่ามันเป็นแบบกลไกแบบ marketing ของเขาแหละเนาะ เดี๋ยวให้ถามครูว่าครูให้กี่คะแนน จากการที่เราชิม Little C นะจ๊ะ
ให้ 9.75 เหมือนกันนะคะ
อ๋อแล้วก็แหก9.75
เพราะว่า มันได้ท่าโดนนะคะแม่นถ้ามันมาขายอยู่หน้าโรงพยาบาลนี่10คะแนนเต็ม
10คะแนนเต็ม มันตกชิ้นละกี่บาทที่เราอันนี้มา
ก็รวมหิ้วแล้วน่ะ30แต่ก็ไม่รู้ว่า ราคาที่หน้าร้านน่ะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าสำหรับความอร่อยเนี้ยคุ้มมาก
อ๋อ
จริงๆถ้าชิ้นละ100ก็ซื้อ
โอ้เลิศ
<laughs> ดูแพง
ชิ้นละก็ซื้อ
อืม
ก็ถือว่าคุ้มพี่น้องคุ้มสำหรับผู้ใดที่อยากจะลองชิมเบิ่งครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเฮาอย่าผู้ใดตัวใดเด้พี่น้องครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็ลองแบบลองชิมดู
เออเออ เออ เก็บไว้ห่อถุงเด้อเก็บไว้ห่อถุง
นี่ ถุงก็สิเก็บไว้เด้อเป็นที่ระลึกเด้อเออ ก็ พอหอมปากหอมคอมื้อนี้เฮามาชิม Little C นะจ๊ะ
จ้ะ
ถือว่า 9.75 เต็ม 10 ถือว่าผ่านค่ะพี่น้องผ่าน
อืมอืม
เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องตะกีนท่องชนา ชาแนลเช่นเก่าเช่นเคยเช่นเดิมพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเราสิมาอัปเดตกันว่าครั้งหน้าเราจะมาชิมอะไรหรือเราจะพาไปกินอะไรหรือเราจะไปพาไปเที่ยวที่ไหนหรือเราสิพาไปม่วนหม่องใดเฮามาคอยติดตามกันพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ
ครูบ๊าย้บายหน่อย
ย บ๊ายบายค่ะเสียดายแบบหน้าเหลือง <laughs> ตั้งหน้าเหลือง